ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือถูกๆ สะดวกปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้เลยนะครับ OverTopup ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SaMeHo Tv คลิปนี้เราก็อยู่ในเกม ROX กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ตามที่ตกลงกันไว้นะครับ ช่วงนี้ก็หลายๆคนเนี่ยคงจะเริ่มปลดอาวุธเงากันแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการอัพอาวุธเงาของ Sniper สายครินะครับ ให้ดูเป็นแนวทางพอนะครับ ไม่ต้องทำตามทั้งหมดก็ได้ แต่ถ้าใครชอบสไตล์ที่ผมเล่นเนี่ยก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ ผมจะเริ่มจากพื้นฐานก่อนเลยนะครับ เผื่อบางคนเนี่ยเป็นมือใหม่อยู่ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ การจะมีอาวุธเงาได้เนี่ย เราจะต้องมีกิลก่อนนะครับ และเลเวลตัวละครเนี่ยต้อง สี่สิบ ด้วย หลังจากนั้นก็จะมี quest สีแดงขึ้นมาให้ทำนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมี quest สีแดงขึ้นมาให้ทำ จากนั้นก็เข้าไปรับอาวุธเงาในบ้านกิลนะครับ ซึ่งจะมีให้เลือกหลายแบบ ให้เราเลือกอาวุธเงาให้เหมือนกับอุปกรณ์ที่เราใส่อยู่นะครับ ในตัวอย่างก็คือ longbow นั่นเองนะครับ นี่นะครับ longbow จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ต่อมาเมื่อเรารับอาวุธเงามาแล้วเนี่ย แล้วก็ทำ quest ครบ สิบหก quest ครับ เราก็จะสามารถปลดล็อกอาวุธเงาได้ การปลดล็อกอาวุธเงาครั้งแรกนะครับ จะต้องใช้เศษอาวุธขั้นหนึ่งจำนวน สามสิบหก ชิ้น กับแต้มกิลอีก สี่ แต้มนะครับ โดยเศษอาวุธเงาเนี่ยเราสามารถหาได้จากการนำอาวุธประเภทเดียวกันกับที่เราใช้นะครับ ไปหลอมกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ ในตัวอย่างก็จะเป็น longbow นะครับ โดยจะใช้หินจิตเงามืดตามที่ เอ็น พี ซี บอกเลย หินจิตเงามืดเราก็สามารถหาได้จากการขุดแร่นะครับ หรือว่าเก็บเกี่ยวในดันกิล แต่ใครจะเก็บในดันกิลเนี่ยก็ต้องวอได้บ้านก่อนนะครับ ซึ่งมันยากสำหรับมือใหม่นะครับ แนะนำให้ซื้อเอาดีกว่า สำหรับเลเวลหนึ่งนะครับ ก็จะใช้เศษอาวุธขั้นหนึ่ง สามสิบหก ชิ้นนะครับ แล้วก็แต้มกิลอีกสี่แต้ม ตีเป็นราคาก็ ห้าหมื่น เพชรนะครับ โอกาสสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลเวลสองนะครับ ใช้ขั้นสอง สามสิบหก ชิ้นนะครับ กับแต้มกิลอีกแปดแต้ม ตีเป็นเพชรก็ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น เพชรนะครับ โอกาสสำเร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลเวลสามนะครับ ใช้ขั้นสาม สี่สิบห้า ชิ้น แต้มกิลอีก ยี่สิบ แต้มนะครับ ตีเป็นเพชรก็ ห้าแสนห้าหมื่น เพชรโดยประมาณนะครับ โอกาสสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลเวลสี่นะครับ ใช้ขั้นสาม จำนวน เก้าสิบ ชิ้นนะครับ กับแต้มกิลอีก สี่สิบ แต้ม ตีเป็นมูลค่านะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสน เพชรนะครับ โดยประมาณ โอกาสสำเร็จอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาเป็นอาวุธเงาเลเวลห้านะครับ จะใช้เศษอาวุธขั้นสี่ จำนวน เก้าสิบ ชิ้นนะครับ กับแต้มกิลอีก แปดสิบ แต้ม ตีเป็นมูลค่านะครับ ก็คลิกละ สามล้านสามแสน เพชรนะครับ โอกาสสำเร็จ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาที่กล่าวมานะครับ อ้างอิงจากตลาดกลางเซิร์ฟเนเมซิสนะครับ ส่วนเลเวลอื่นๆเนี่ยผมยังไปไม่ถึงนะครับ ก็เลยได้แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคนงบน้อยเนี่ย ก็แนะนำแค่เลเวลสี่ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเลเวลถัดไป แพงแล้วก็โอกาสสำเร็จน้อยมากๆเลยนะครับ โอเค เรื่อง skill ที่อัพเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับ ในหน้าจารึกนะครับ ผมก็จะอัพ Luck นะครับ อ่า เลเวลสิบห้านะครับ มันจะใช้ค่อนข้างน้อยนะครับ ใช้เศษค่อนข้างน้อย ส่วนเลเวลสิบหกเนี่ย เลเวลถัดไปมันจะใช้เศษขั้นสองแล้วนะครับ เป็นใช้แผ่นจารึกขั้นสอง ซึ่งมันก็เปลืองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่อัพนะครับ แล้วก็โอกาสสำเร็จเนี่ยค่อนข้างน้อยด้วย โอเค Luck สิบห้านะครับ ต่อมานะครับ เป็น Final Speed นะครับ อันนี้อัพไปเลยนะครับ เต็มเลย สิบ ถ้าเกิดจะอัพเลเวลถัดไปได้เนี่ย จะต้องปลดอาวุธเงาขั้นห้านะครับ เลเวลห้า ก็เอาไว้ก่อนนะครับ อันที่สำคัญถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง cri damage นะครับ อ่า cri damage อัพห้าเลยนะครับ อัพเต็มไปเลย เราจะใช้แผ่นจารึกในการอัพนะครับ เป็นแผ่นจารึกขั้นหนึ่ง แล้วก็แต้มกิลกับเงินอีกจำนวนหนึ่งนะครับในการอัพ สำหรับหน้าจารึกก็จะมีแค่สามอย่างที่ผมอัพนะครับ ก็คือ Luck นะครับ แล้วก็ Attack Speed นะครับ แล้วก็ cri damage นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นหน้าของขยายนะครับ ขยายเนี่ยผมจะอัพ Final Cri นะครับ เต็มเลย Final Cri ก็จะช่วยเพิ่มค่า cri rate ให้นะครับ อ่า เป็นค่า Final Cri เลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Final P Damage Bonus นะครับ อันนี้ก็อัพเต็มเช่นกันนะครับ สองอันนี้ แล้วก็จะเหลือดูดเลือดนะครับ อันนี้ดูดเลือดเนี่ย ถ้าเกิดว่าของเหลือก็สามารถอัพได้นะครับ อ่า มีแต้มเหลือมีของเหลือก็อัพได้นะครับ ถ้าเราอัพสองอันนี้เต็มแล้ว ส่วนถ้าใครยังไม่เหลือนะครับ ก็ยังไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ ดูดเลือด อ่าสำหรับหน้าขยายก็จะอัพแค่สามอย่างนะครับ ก็คือ cri damage bonus นะครับ แล้วก็ดูดเลือดนะครับ สามอย่าง แล้วก็ถัดมานะเป็นหน้าขั้นนะครับ อ่า หน้าขั้นอันนี้ให้อัพ Improve นะครับ มันจะช่วยเพิ่ม Attack Speed ให้เรานะ เป็น Final เอส พี ดี นะครับ ถ้าเกิดว่าเราปลดอาวุธเงาขั้นห้าได้เนี่ย มันจะมีฟังก์ชันใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นเกี่ยวกับ Improve แล้วดูดเลือดนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่จะชอบนะครับ แต่ของผมก็จะใช้อันนี้ไปก่อน ซึ่งการอัพเลเวลถัดไปเนี่ย มันจะใช้ของเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆทำไปก่อน ตอนนี้ก็ยังได้แค่เลเวลสองอยู่ ถ้าใครมีงบเยอะก็อัพเต็มได้เลยนะครับ โอเค หน้าต่อมานะครับ เป็นหน้าของพิมพ์ลายนะครับ พิมพ์ลายเนี่ย ผมก็จะเลือกใช้เป็นเพิ่มอัตราการนกออกอีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราสามารถอัพเลเวลได้นะครับ ถ้าเรามีของถึง แต่สำหรับผมนะครับ หรือว่าใครที่รู้สึกว่านกออกบ่อยอยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ จะได้ไม่เปลือง รอเก็บไปอัพอันหลังๆเลยก็ได้นะครับ ที่เป็นแบบว่านกออกแล้วติด stun อะไรแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้น่าจะดีกว่า แต่ว่ามันต้องอาวุธเงาเลเวลหกนะครับ ถึงจะอัพได้ ต่อมานะครับ หน้าของหนังสือนะครับ หนังสือผมก็จะใช้เป็นเพิ่มระยะเวลาของ True Sight นะครับ อ่า จาก True Sight อยู่ได้ สิบห้า วินะครับ ก็จะเพิ่มเวลาขึ้นมานะครับ เป็น สิบแป ดจุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็เลเวลถัดไปก็จะเป็น ยี่สิบ วินะครับ อะไรแบบนี้นะครับ อ่า พร้อมกับเพิ่มโบนัส Final Damage กายภาพด้วยนะครับ ก็คือ True Sight เนี่ยจะยิงแรงขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็อัพเต็มได้เลย ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีของมากน้อยแค่ไหนนะครับ อัพเต็มก็จะแรงมาก ส่วนอีกอันนึงเนี่ยเป็น Wild Awakening ขั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ช่วยเพิ่มความแรงของนกออกนะครับ ถ้าเราอยากได้นกโฉบแรงๆก็ใช้อันนี้ได้นะครับ อ่า แต่ผมก็จะใช้อันนี้นะครับ ใช้ True Sight เพื่อเพิ่ม damage นั่นเองนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ หมดแล้วไม่มีอะไรมาก โอเค มาดูความเปลี่ยนแปลงกันดีกว่านะครับ หลังจากที่ผมได้อาวุธเงามาแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะยิงเร็วแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะไปทดสอบกับหุ่นให้ดูนะครับ อ่า เป็นทดสอบหมาแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีคนเคยถามว่ายิงหมาเนี่ย ดี พี เอส ต่อวินาทีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้เลย โอเค ตอนนี้ได้อาวุธเงามาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า จะให้ดูใหม่นะครับว่าผมใส่อะไรบ้างนะครับ ก็จะมีในขั้นหน้าก็จะใส่ Improve นะครับ แล้วก็พิมพ์ลายก็จะใส่นกนะครับ อ่า Falcon Mastery นะครับ แล้วก็ในหน้าหนังสือเนี่ย ก็จะใส่เป็น True Sight นะครับ โอเค ลุย นี่นะครับ นี่คือ speed นะครับที่ทำได้ damage ต่อวินาทีก็อยู่ประมาณแสนเก้านะ ประมาณแสนเก้า เออ แสนแปดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอยิงไปสักหนึ่งนาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดู damage กัน คือที่มันลดลงเยอะเนี่ย เพราะว่าหนึ่งคือ True Sight หมดนะครับ อ่า True Sight หมด แล้วก็สองคือ monster เนี่ยเกิดไม่ทันนะครับโดยรวมๆแล้วก็ประมาณแสนเจ็ดนะครับ โอเค มาดู status กันนะครับ ตอนนี้ speed ตัวละครนี้อยู่ประมาณ แปดร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า แปดร้อย กว่า ก็จะยิงประมาณนี้นะครับ damage ต่อวินาทีก็ประมาณนี้นะครับ แสนหก อ่า แสนหก แสนเจ็ด ประมาณนี้นะครับ พอมีอาวุธเงาแล้วเนี่ย คือยิงเร็วยิงแรงขึ้นเยอะเลยนะครับ แบบมอนเกิดไม่ทันเลยนะครับ กองหนึ่งโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคนที่หาแนวทางในการอัพอาวุธเงาเนี่ย ผมก็จัดให้แล้วนะครับ สามารถทำตามได้นะครับ ตามสะดวกเลย ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ ส่วนใครที่ต้องการดูคลิปใหม่ๆหรือคลิปอื่นๆเนี่ย ก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ